จูงมือจูงมือ เด็กเกเรเด็กเกเร ตาเฮ็ดมุ่งลวดมันก็แล้วก็ไปมากอีกแล้วอย่านะอย่านะอย่าทำนะลูก อย่าทำ ว้าวว้าว เออบ่ต้องหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เอาแล้วเอาแล้ว มาแล้วมาแล้วโกโกวา โกโกวาโกโกวา เฮ้ยเอาเอาเอาน้องเพชรยังไม่กินนมเลยนะ เอ้ยเอาแขวนเสียเจ้าคือเซ็กซี่แท้ยาย ฉันเสียเจ้าไหม ดิงดิงอะนะดิงดิงดิงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หม่อมเลยค่ะ ยังไม่อึสักคนเลยแสดงว่ายังไม่นอนถ้ายังไม่อึ ต้องอึ ถึงจะนอนได้นะคะ อึ๊บหนูพักผ่อนหนูเติมพลังก่อนค่ะแป๊บหนึ่งมาพี่เพชรจ๋า พี่เพชร พี่เพชรจ๋า เพชรจ๋า น้องเพชรจ๋า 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 อยากน้อง นี่นี่นี่น้องเพชรจ๋า เอาทำไมไม่จ๋าเลย น้องเพชรจ๋า น้องเพชรจ๋า น้องพลอยจ๋า อ่ะน้องพลอยจ๋า น้องเพชรจ๋าจ๋า ไหนอะไร นั่นไปทำอีกแล้วทำหล่นอีกแล้วเอาจ้าเอาก่อนจ้าสวยก่อนมา อย่ามาขู่เอามา มาให้ยาย ไปอีกแล้ว อ๋อแป้งมาแป้งมาทาให้ยายมา แป้งมาทาให้ยายเด้อ ไม่อิ่มคนนี้คนนี้ไม่อิ่มคนนี้นอนกินต่อคนนี้กินต่อนะคะคนนี้กินต่อนะคะ กินน้องนอนกินค่ะลูก มาทาให้ยาย อ่ะเอาแป้งใส่มือ เอาแป้งใส่มือหนู แป้งเอามือหนูมา มือหนูมาปุ๊บ อ่ะเอาลูกถูถูก่อนอ่ะถูแล้วก็ทาให้ยาย <laughs> เอาใหม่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  อ่ะถูถูถูกันแล้วก็ทาให้ยายโอ้ย อ่ะหนูอ่ะโอ้ยหนูทายายทาให้หนูก่อนฮึบ นี่ไง ฮึบนี่ไง จ้าโอ้ เอา คันเขียว คันเขียวไข่ย้ายเหรอย้ายคันเขียวไข่ดิ คันเขียวไข่ดิ อุ้ยช่วยเอาหนูจะทาเหรอคะ หนูจะทาไหม เออเฮ้เฮ้เฮ้ ไม่มีคนทาแป้งให้มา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 ใครจะทาให้